อะไรกันอ่ะ พอดีว่าเอารถไปขูดมาครับก็เลย สวัสดีครับ วันนี้ผมมีอะไรมาแนะนำให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้ดูกันนะครับ หลายท่านเคยเอารถไปถอยชนประตูหรือถอยชนเสานะครับแต่ท่านก็มีความกังวลนะครับ ว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้อย่างไร วันนี้ผมมีผลิตภัณฑ์อยู่สองชิ้นนะครับ ชิ้นแรกคือ Extra Plus นะครับ อันนี้ได้มาจากร้านประดับยนต์แถวแถวร้านสะดวกซื้อใกล้ๆบ้านนะครับ อีกชิ้นหนึ่งคือสเตตลีนนะฮะสเตตลีนนะครับ กับรอยที่ผมเพิ่งไปทำมานะครับ อันนี้ผมไม่ได้ลงทุนที่จะทำขึ้นเพื่อให้เป็นวิทยาทานให้กับทุกๆท่านนะครับ อันนี้คือมันเป็นอุบัติเหตุจริงๆครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าผลิตภัณฑ์สองชิ้นนี้อันไหนจะได้ผล หรือเรามาเปรียบเทียบกันว่าจะได้ผลทั้งคู่หรือว่าไม่ได้ผลทั้งคู่ครับ ไปดูกันเลยครับ ล้างล้างล้างเรามาลองอันแรกกันเลยนะครับ เมื่อตอนที่ซื้อนะครับ คนขายบอกว่าให้เราเอาผ้าเนี่ยนะครับสำหรับผมเนี่ยมันแถมมาในนี้นะครับ เราถูๆไปก่อนนะครับ ป้ายๆไปก่อนนะครับปึ๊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 บจากนั้นให้เราถูวนๆนะครับ ถูวนๆลองดูว่ามันจะออกไหมฮะ ลองดูนะครับ เหมือนจะไม่ออกคุณผู้ชมครับ เหลือเชื่อครับ คุณผู้ชม เหมือนจะออกฮะแต่ถ้ารอยที่มันกินสีเข้าไปนะครับ มันอันนี้มันแก้ไม่ได้นะครับ มันแก้ได้เฉพาะรอยที่มันเป็นรอยขีดข่วนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวผมลองเพิ่มน้ำยาลงไปอีกนะครับไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม ออกอยู่นะครับออกเฉยครับคุณผู้ชม
Wow.
แต่สำหรับรอยที่มันเป็นกินข้าวสีเข้าไปข้างในเนี่ยนะครับ อันเนี้ยมันเป็นรอยเราต้องหาสีมาแต้มนะครับ เห็นใน ดี ไอ วาย อยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าวันไหนว่างๆเดี๋ยวผมเข้าไป ดี ไอ วาย แล้วผมจะไปซื้อมาแต้มดูนะครับ เดี๋ยวเรามาลองผลิตภัณฑ์ตัวที่สองกันนะครับ ว่ามันจะได้ผลหรือเปล่านะครับ อันนี้เห็นเขาใช้กันเยอะเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันเลยว่ามันจะได้ผลหรือเปล่าครับ เราก็ป้ายป้ายเหมือนเดิมนะครับ รู้สึกว่าครีมครีมตัวนี้จะหนาๆกว่านะครับ รู้สึกมันจะหนืดๆกว่านะฮะ เดี๋ยวเราลองดูนะครับนี่ออกแรงเยอะเหมือนกันนะฮะ เหมือนจะไม่ได้ผลนะครับคุณผู้ชม อันนี้เหมือนจะไม่ได้ผลครับคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเรา เพิ่มไฟนิดนึง อันนี้ไม่ได้ผลครับคุณผู้ชมครับ เรากลับมาใช้ตัวแรกกันครับ นี่เราป้ายลงไปเยอะๆเลยนะครับ เราก็ หมุนทีเดียวนะครับ ไม่ต้องห่วงว่า จะหมดครับร้านประดับยนต์มีขายเยอะแยะฮะ คุณลุงสวัสดีครับ <laughs> พอดีว่าเอารถไปขูดมาครับก็เลย หาอะไรมา มาป้ายหน่อยครับคุณ